สามไป
อ้าวของน้อง
ตามมาเด้อบอลโอ้ พี่ปลื้มเร็วแม่เป็นผู้แพ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม micro charger วันนี้ถ้าใครเป็นผู้ชนะ คนนั้นจะได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท สำหรับผู้แพ้จะโดนปะแป้งหน้าขาวเลยนะทุกคนเด็กๆอ้าวเกมนี้ก็คือเกมแข่งรถจิ๋วใครมาถึงจุดเส้นชัยตรงนี้ก่อนจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าใครวิ่งผิดพลาดจะเข้าสู่กับดักของเราแล้วรถของใครเป็นของใครบ้างครับ
อ่าพี่ปลื้มอธิบาย
อันอันอันนี้ของพี่ปลื้มอันนี้ของแม่อันนี้ของพี่โจอันนี้อันนี้ของน้องโปรด
ถ้าใครเข้าอันดับหนึ่งครบสามครั้งก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะ ระวัง หนึ่งสองสามไป
อ้าวของน้องของใครกลับมาของน้องโชคกลับมา
เออ ของน้องโชคไปผิดทางครับโอ
อ่าน้องโชค
ตอ้นนี้เป็นผู้ชน
ทุกคนทุกคน
โอ๊ยใครชนะน่ะ
ใครชนะคะนี้
ไม่ไม่คันสีขาวของใครชนะแล้วของแม่
เมื่อกี้ล้มเมื่อกี้ล้มไม่มีผู้ชนะ ตานี้ไม่มีผู้ชนะเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อา
ตอนต่อนแม่เข้าไปตรงนั้นมันล้มแล้วแม่ก็เข้าไปต่อ
โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พร้อมแล้วเริ่มครับหนึ่ง
โชคกด
กดกดเร็ว โอ้ยใครมานำหนึ่งโอ้โอ้ขวางราง เข้าไปโอ้แพ้นู่นก็แพ้ไม่มีผู้ชนะอีกแล้วโอ้โห
เอาใหม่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 
เข้ากับดักเราทั้งหมดเลย
อันนี้ก็กับดักอันนี้ก็กับดักอ่ะ
ใช่ทุกคนโดนกับดักหมดเลยเตรียมตัว ระวังหนึ่งสองสาม อันดับหนึ่งเป็นแม่หรือเปล่า
ใช่น้องโปรดน้องโปรด
อันดับหนึ่งเป็นน้องโปรดน้องโปรดมาแล้วน้องโปรดมาแล้วเออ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 น้องโปรด เออน้องโปรดอันดับหนึ่ง
พี่ปื้มมันไหลกลับมา
อ่าไม่เป็นไรตาใหม่อ่ะโอเค
เตรียมตัวหนึ่งสองสามน้องโปรดปล่อยมาแล้วไปแล้ว น้องโปรดชิงปล่อยก่อนน้องโชคปล่อยมาแล้ว อ่าทุกคนเข้าจุดแพ้หมดเลยโอ้โอ้โอ้
ของน้องโชคของน้องโชค
โอ้ ของน้องโชคของน้องโชค อ้าวทุกคนติดกันหมดเลยตานี้ไม่มีผู้ชนะอีกแล้
อ่าประจำที่
วหนึ่งสองสามไป รถใครไม่ไป ดูครับ
แม่ก็มาอันดับสอง
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเนี่ยคันเนี้ย
น้องโปรดมั้งน้องโปรดหรือแม่
น้องโปรดหรือแม่คันนี้จำกันได้ไหม
อันนี้แม่
เออแม่เข้าอันดับหนึ่งแม่ได้หนึ่งแต้ม
ปื้มเข้าอันดับตลอด
<laughs> พี่ปื้มเข้าจุดแพ้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ เอามาเริ่ม
พร้อมแล้วฟังทางนี้หนึ่งสองสาม
<laughs>
โอ้ยทำไมทางนู้นใครปิดทางวะ เปิดทางแล้วเปิดทางแล้วโอ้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  โอ้ยพี่ปื้มพี่ปื้ม พี่ปื้มไป หนึ่งสามคนแล้วอ่ะน้องโชคยังอยู่อันดับโหลเลยนะครับตอนนี้หนึ่งสองสาม ใครเป็นอันดับแรกพี่ปื้ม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 เป็นอันดับหนึ่งครับตามมาด้วยน้องโปรดตามมาด้วยบอลโอ้ พี่ปื้มมา
โปรดเข้าที่สอง
น้องโปรดเข้าที่สองพี่ปื้มเข้าที่หนึ่งนะครับพี่ปื้มสองคะแนน
โอ้ยดูพ่อของพี่ปื้มมาอีกรอบแล้วอ่ะ
พี่ปื้มกลับไปเส้นชัยแล้วอ่ะ โอ้โหพี่ปื้มฉลองเลยนะครับพี่ปื้มเหลืออีก พี่ปื้มเหลืออีกคะแนนเดียวพี่ปื้มจะชนะแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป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 น้องโชค โอ้ โหอันดับอันดับหนึ่งเหมือนจะเป็นแม่นะครับ
น้องโปรดน้องโปรด
น้องโปรดเหรอ โอ้ ติดติดติดกันหมดเลย ของใครเข้า
แม่ของแม่ของแม่
คันนี้ใคร
ของแม่
เอ้าแม่ได้สองคะแนนแล้วครับ ทุกคนทวนคะแนนกันหน่อยแม่ได้กี่คะแนน
สองคะแนน
พี่ปื้มครับ
สองพี่พึ่งสอง
สองน้องโชค
สองเท่าแม่
น้องโชคศูนย์น้องโปรดหนึ่งโอเคไปไปหนึ่งสองสามไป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  มาแล้ว พี่ปื้มนำพี่ปื้มนำเฮ้ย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 ว้า
นะ พี่ปื้มชนะอีกแล้ว
มหกรรมนี้พี่ปื้มเป็นฝ่ายชนะนะครับยูฮูอ้าวมาลงโทษผู้แพ้หน่อยเร็ว นี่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  <laughs> ทุกคนใครแพ้มารับ
น้องโชคไปรับบทลงโทษน้องโชคไปรับบทลงโทษน้องโปรดรับบทลงโทษ
บทลงโทษหน่อยเร็ว พี่ปื้มไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอ่าพอพอพอ
อ่ะให้ให้ทาน้องโปรดกับน้องโชค
ถูถูถูดีๆถูแล้วหล่อถูแล้วหล่อ น้องโปรดก่อนนะให้น้องโปรดน้องโปรด
อ่ะท้ายโชคบ้าง
อันนั้นน้องโชคว่า เอาน้องโปรดเอาไปแล้ว
มาแล้ว
ทาทาให้แม่ทาให้แม่แม่ก็แพ้
แม่เลยเหรอ
น้องโปรดทาให้แม่หน่อยเร็ว น้องโปรดเร็ว เร็วแม่เป็นผู้แพ้
น้องโปรดอุ้ยน้องโปรดทาแรงเกิน
เอาแม่แม่แม่ <laughs> อ้าวโอเควันนี้ก็
เละไปหมดเลยสนุกมากเลย
สนุกสนานกับการแข่งรถนะครับเด็กๆสนุกสนานกันมากมายเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ดูดิโดนพี่เปิ้ล บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ